สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญเสือคำรามจัดสร้างปีพ.ศ. 2520 ก่อนอื่นต้องจดจำใบหน้าให้แม่นๆนะครับเพราะว่าทุกบล็อกทุกโค้ดมีใบหน้าแบบนี้แบบเดียวเท่านั้นนะครับด้านล่างจะเขียนคำว่าวัดกาหลงส่วนถัดมานะครับจะมีหน้าเสือแล้วก็เหมือนปีกทั้งซ้ายและขวาแบบนี้นะครับส่วนบริเวณด้านขวาจะต่อโค้ดดอกจันแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆรับชมแบบชัดๆกันหนึ่งครั้งนะครับ ตัวหนังสือชัดเจนเลยนะครับทำให้เราจดจำง่ายแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าเสือนะครับบางคนก็เรียกว่าเสือบินนะครับเพราะว่าขวาและซ้ายจะเหมือนปีกแบบนี้นะครับ บางคนก็เรียกเสือคำรามนะครับแล้วแต่สะดวกเรียกนะครับ ส่วนลำดับต่อมาก็คือโค้ดดอกจันนะครับ แบบนี้นะครับชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูขอบข้างเหรียญนะครับ ก็เป็นตัวตัดยุคปีพ.ศ. 2500 นะครับ ฉีกขาดครึ่งหนึ่งเห็นร่องรอยตัวตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ เวลาพบเจอจะค่อนข้างเจอฉีกเยอะแบบนี้เลยนะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังเหรียญนะครับบริเวณตรงกลางจะเป็นยันที่ลึกลงไปแต่คมแบบนี้นะครับ จะไม่นูนขึ้นมาจะลึกแต่คม แบบนี้นะครับจะบางๆ ถ้าหนาๆอาจจะไม่ใช่นะครับ แบบนี้นะครับลึกแต่คมส่วนบริเวณด้านซ้าย ตัวหนังสือด้านซ้ายนะครับและด้านขวานะครับ ก็จะเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับตามปกติ แบบนี้นะครับชัดเจนเลยนะครับลำดับต่อมานะครับใต้หูเหรียญจะมีแท่งอยู่แท่งหนึ่งนะครับเป็นแท่งนูนนะครับแบบนี้มีทุกองค์นะครับที่ผมสังเกตมานะครับจะเป็นแท่งนูนๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าของปลอมเนี่ยคาดว่าอาจจะถอดติดค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเส้นเนี่ยนูนบางมากๆส่วนบริเวณหูเจาะนะครับส่วนใหญ่นะครับที่ผมพบเจอนะหูเจาะจะเอียงไปด้านซ้ายค่อนข้างเยอะนะครับซ้ายมือเรานะครับ แล้วก็ปิ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนขอบตัดอีกข้างหนึ่งนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าขอบตัดอีกข้างหนึ่งเนี่ย จะแบ่งแบบว่าครึ่งหนึ่งเป็นเส้นตัวตัดครึ่งหนึ่งเป็นรอยฉีกส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้แทบทุกเหรียญนะครับ ถือว่าตัวตัดเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับเหรียญเสือคำราม แบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เขาว่าจอมโจรในตำนานตีใหญ่เป็นคนใช้ติดตัวด้วยนะครับใครมีพระเครื่องพระบูชาเกจิคณาจารย์ยอดนิยมทุกเกจิโดยเฉพาะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงสามารถส่งมาแบ่งปันให้ผมได้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ